มื้อเที่ยง ทำงานสวนมาเนี้ย หมูนุ่มนุ่ม หมูนุ่มมาก มีลูกชิ้นปลาด้วย อันนี้ลูกชิ้นปลา ผักบุ้ง มีตุ๊กตุ๊กผ่านด้วย พัฒนา บ้านนอกนะคะ ดูทาง โอ๊ยไหน นี่ทาง ถนนบ้านนอก <laughs> แงนแงน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำใส่ถุงให้
อื้อหือ
นี่ก็จะไกลฝรั่งตั้งแต่หนาก็แดงจ้อยยังฝรั่งเนี่ย
อ่า
ประเทศใหม่ไว้จน
เดนมาร์ก
บ้านเองนี่จักแต่เขาไปอยู่รัฐอะไรไม่รู้เนาะ
อ่า
เออบ้านเองก่อนน่ะ นี่ยายลานน่ะ แกก็ไปอยู่รัฐ
เดี๋ยวร้านก็เดนมาร์กแต่อยู่คนละเมือง
น่ารักจ้ะ
อยู่คนละเมือง ตอนนั้นหนูคุยเคยคุยกันไม่แน่ใจว่าคุยกับหลานหรือคุยกับคนไหนก็ไม่รู้ญาติพี่น้องแกนั่นแหละอืม
อืม
แล้วก็มีอีกคนนึงโอ้อยู่คนละอยู่คนละเมืองไกลกันมากอืม
อืม
อีกคนนึงอยู่เกาะไม่ไม่จำไม่ได้หรอกแต่น้องเขามีคุณนายนี่แหละที่ติดเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนอีคุณนายเนี่ยมันบอกว่าน้องสาวพี่ก็อยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นางก็พยายามโทรหาเราเราก็โทรหาเราก็คุยแต่ครั้นี้มันอยู่ไกลกันเกินไปหากันทีก็หลายชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออ
แล้วมันข้ามรัฐข้ามอะไรไปเงี้ยมันไกล
แต่ประเทศไทยเราถือว่าไม่นั่นนะ
ถ้าประเทศไทยเรามันไม่ไกลกันแต่ต่างประเทศนู่นนะโอ้โห
อืม
ไปอยู่บางทีก็ได้แค่คุยกันทางโทรศัพท์นั่นแหละ
อืม
อร่อยไหมลูก
เดี๋ยวทำให้อยู่
<laughs> วัยรุ่นใจ
เอ็งลองทำใส่ถุงให้นะนี่
วัยรุ่นใจร้อน
อืม ก็กินได้นะก๋วยเตี๋ยว
โอเค กินหมดถ้วยแล้วอ่ะ
อืม นามันลูกไม่มียาอีกโจ
โอ้ย
อืม
ขนาดเมื่อเนี่ยเมื่อกี้ที่ไปน่ะคือยางล้อหลัง
อืม
รั่วนะ
อืม
ตอนแรกนางบอกว่านางจะเอามอเตอร์ไซค์ไปงาน นางจะเอามอเตอร์ไซค์ไปงานผลสุดท้ายงานอะไรที่ไปมาเอ้ยเอารถไปทำด้วยดีกว่า
อืม อืม
ก็เอารถไปตอนแรกนางก็วางโปรแกรมให้เราว่าวันนี้จะพาไปไหว้พระอีก
อืมอืม
แล้วก็หลังพอตอนค่ำจะต้องไปงานศพอีกเหมือนกัน
อืม
เราก็ยังไม่มีเสื้อผ้าเลย เพราะว่าอุตส่าห์คิดว่ามาทุกปีทุกปีอาจจะเจองานขาวดำตลอดแต่ปีนี้เรากะว่าอุ๊ยขอลุ้นนะอย่าให้เจออะไรเงี้ย
อืมอืม
อุตส่าห์ไม่พก
มันก็เท่ากับญาตินั่นแหละไม่รู้
ไม่ไม่ใช่ไม่พกเสื้อสีดำมา
อืม
ผลสุดท้ายก็ยังจะมาแบบนี้อีกเราก็เราก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่อ่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเขาให้ใส่สีขาวเขาบอกว่าให้เน้นสีขาวเพราะมันเป็นเด็กกันเนาะ
อืม
หนูขอแบบแห้งอีกอันนึง
อืม
บะหมี่แห้ง
เออเขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ไม่ ใจเย็นๆไม่เป็นไรหนูรอได้ เพราะว่าเพิ่งกิน แกไปรับตัวเลข อืม ไปรับออเดอร์
จ๋าจ๋า เออ จ๋า
อืมเสียงดี
ยายพวงจะกลับลูกหลับลูกหลับยายเลยทำใส่ถุงยางไปให้ให้ยายเข็มทำให้กินนะลูก
ไม่กินมื้อหลังใช่ไหม
อืมเหลนหลานเหลนเด้นี่
อืม อืม
ยายฉันอยู่ฉันแค่เลี้ยง ยายพวงก็จะกลับยายเลยทำใส่ถุงให้
เหมือนสงสัยนั่นน่ะ ร้อนหรือเปล่า หมดจานแล้วแต่รออีกชามหนึ่ง จะกินแบบแห้งนะคะ เมื่อตะกี้ก็สั่งแบบแห้ง แต่พี่เขาฟัง เขาเลยสั่งเอาแบบน้ำมาให้สองก้อนนะอันนี้สองก้อน เดี๋ยวป้าโมนาจะกินอีกก้อนหนึ่งแต่เอาแบบแห้ง อยากกินแบบแห้ง เดี๋ยวรอแม่ค้าแม่ค้าไปรับออเดอร์ วันนี้วันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคม อร่อย ร้อน พอไม่มีลมก็ร้อน เขามีขาย ขายเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นอืม ได้บรรยากาศมาก <laughs> ได้บรรยากาศมากนะคะ รอเส้นหมี่แห้ง รอเส้นหมี่แห้ง แม่ค้ามาแล้ว แม่ค้าไปรับออเดอร์